กลับเข้าสู่จำอวดหน้าจอในช่วงใครใครก็ฉ่อยได้
ครับผม
เราจะเชิญใครๆก็มาได้เนาะไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องดารา
มัน อ่า
ตลก
ได้ทั้งนั้น ในช่วงใครๆก็ฉ่อยได้ในวันนี้นะครับพบกับศิลปินคนนี้เลยฮะท่านต้องรู้จักกันดีเชิญพบกับกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่
เอ้ยย่อเฮ้เฮ้เฮ้เออเออฮะเออย่อ ยืนจะไมโครโฟนแล้วก็ตะโกนแล้วสวัสดีกลางในเต้าตกขอคารวะทุกๆ เอ็ม ซี พวกกับผมตอนนี้นะอยู่กับสามนายกมือไหว้น้อมนอบสวัสดีวันท่าตัวกับผมนะชื่อฟักกิ้งฮีโร่ผมเป็นคนน่ารักอ่ะเหมือนไฟดิ้งนีโมมาสร้างสีสันอ่ะเหมือนเยลลี่ปีโป้แต่ยังไม่รวยอ่ะเหมือนกระเสียฮีโน่
อ่า
นายงนานงนาพวงสามนาสุดยอดแบบไม่ต้องพึ่งดวงมาแรปมาแหลกกันมาแสบซวงขอนาแรปให้ฟังสักหน่อยเมื่อแรปมาเจอกันฉ่อยนะไม่ได้เจอกันบ่อยขอร้านสามน้าแล้วแรปให้ฟังสักหน่อยนะครับผม
มันไม่ยากสักเท่าไหร่มันไม่เป็นอะไรเรื่องแรปอ้าวแรปต่อ
มา เออ อ่ะแล้วอ่ะ
วันนี้มาโชว์ที่อาจารย์อวดหน้าจอโอ้ดีนะหนอฟักกิ้งฮีโร่
อ่ะ อ่ะ
อ้าว
ช้าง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  เคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบา
แล้วมาอะไรช้างช้างช้าง
เอ้าก็นี่ไงดูดิ
เออแต่แต่ก็ยอมรับว่าแต่งตัวเหมือนขุนช้างครับผม ดูคล้ายมากเลยทีเดียว สวัสดีครั้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับน้องก๊อฟครับ
มาแบบงง
อ๋อสิงห์เหนือสิงห์เหนือมาเลยวันนี้
สิงห์เหนือเสือใต้นะฮะ
นะครับ มาในช่วงใครๆก็ฉ่อยได้เมื่อกี้แรปไปแล้ว
อ่า
ครับ
เราเราเราติดตามอยู่แล้วในผลงานแรปของเมืองไทยเนี่ยนะ
โอ้
ครับผม
โอ้โห
ก็สุดยอดของแรปอีกคนหนึ่งนะฮะ
โอ้สุดยอด
ครับขอบพระคุณ
แต่
นะครับ
มากครับ
ในเมื่อแรปมาแล้วแต่ในช่วงนี้ใครๆก็ฉ่อยได้
เออ
อยากให้ก๊อฟฉ่อยแบบแนะนำตัวสักนิด
อาจัดไปผมว่าผมมาคิดมานานว่าแรปกับฉ่อยนี่เหมือนกัน
เออฉ่อยขึ้นฉ่อยขึ้นฉ่อย
คือคือใช่นะคือใช่
เออ
เอิงอาเอิงเอ้ย
เออเอ๊ะ เออ I am God fucking hero ผมตัวโตโตใครใครก็จำได้เออผมเป็นแรปเปอร์จากภาคเหนืออาจ๋ายาสิงเหนือคู่หูเสือใต้เออร้องแรปอะงานถนัดแต่วันนี้ขอหัดร้องฉ่อยได้ไหมเออสายถึงนะผมนะเป็นแรปเปอร์แต่ใจผมนะเหรอนะคือเลือดไทยเออ
เอชา เอชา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 หน่อยแม่
เออ
สุดยอดสุดยอดน่ารักมากมาขอขอน้ำพวงอุ้มที
เฮ้ย หลังหักพอดี
เพลงแรปกับฉ่อยนี่ใกล้เคียงกันมาก
ครับ
ฮะ
แรปกับฉ่อยเนี่ยมันใกล้เคียงกัน
ผมดู
นี่ออกจากปากแรปเลยนะ
ผมดูน้าดวลกันนี่เหมือนแบบเอมิเนมนี่ดวลกันใน Eight Mile เลยครับแบบฟรีสไตล์แรปดวลกันในคลับแบบว่า
คืออะไรเอมิเนมเอ็นนะ
มันเป็นแรปเปอร์มันเป็นแรปเปอร์
แรปเปอร์แรปเปอร์
อ๋อเหรอ
ครับแรปเปอร์
อันนี้อันนี้
นี่ถ้าฉ่อยได้ขนาดนี้โยง
เอางี้ดีกว่า choice ให้เลือกคือเอาเรื่องใกล้ตัวของก๊อฟไปแหละก๊อฟทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยอยากจะฉ่อยอะไร
เพิ่งทำสำเร็จเมื่อวานนี้เลย
คือ
ลดความอ้วนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
นี่ลด
แล้วเหรอ
เมื่อวานชั่งลงไปสองขีด
โอ้โห
เมื่อวานชั่งลงไปสองขีด
ครับ
แล้วไอ้สองขีดที่ทำได้คือทำยังไงมันถึงลดมาได้
ไปปรับตรงที่ชั่งน้ำหนักให้มันลงไปสองขีด
เอ๊ะทำไงดีเว้ยฟองทำไงดีเนี่ย
เอ้ยทำ
โอ้ใครจะทำก็ทำฉันไม่ทำหรอก
ไม่เอาวิธีการปรับดิไม่เอาปรับกิโลดิเฮ้ยทำงั้นเอางี้
ความอ้วน
เอาไง
มีมี choice มี choice ให้ให้ฉ่อยดีกว่า
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
วิธีลดความอ้วน
พอเปิดมาปุ๊บก๊อฟก็ฉ่อยตามป้ายนี่เลย
ได้ครับ
ความหมายตามป้ายเลยเกี่ยวกับลดความอ้วนเอ้าว่าตาม choice เลย
ป้ายแรก
ไปแรก
ปึ๊บอ้าวข้าวขาหมูเอาแล้วฉ่อยยังไงข้าวขาหมูวิธีการลดความอ้วน
เออเง เออเงยอ่าอ่าเออ
โอ้โหแล้วข้าวขาหมูมันไปลดท่าไหน
อ่านั่นดิ
ลองดูลองดู
เออ ป้ายนี้คำว่าข้าวขาหมูใครๆก็รู้ไขมันกระจาย ไม่อยากอ้วน ต้องสั่งดีๆจะช่วยได้ สั่งจานเล็กประหยัดกระตังไม่เอาเนื้อไม่เอาหนังไม่เอาไข่ ไม่เอาน้ำและไม่เอาข้าวไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้หมดเลย
จะกินอะไรแล้วจะกินยังไง
ยังไงต้องกินแต่กินยังไงถึงไม่ให้อ้วน
โอเค วิธีการอ้วนต้องลองดูจะได้กินข้าวขาหมูแบบสบายใจ ข้าวขาหมูต้องกินแต่น้อยๆที่ต้องทำบ่อยๆคือออกกำลังกาย ได้ได้ได้
ไปสองไปสอง
เขาจะออกกำลังกายทุกเช้าเช้าเช้าเขาจะไปยืนกระดิกหาง
ไม่ใช่ช้าง
โอ้ย
ไม่ใช่ช้างไม่ใช่ช้าง
แกพูดผิดแล้วมั้งช้าง ใช่
ป้ายที่สองป้ายที่สองครับ
ป้ายที่สองเสื้อไซส์ S
โอเค เสื้อไซส์ S คือเสื้อตัวเล็กผมตอนเด็กๆผมก็เคยใส่
ใส่ตอนเด็ก
เคยใส่ให้ตุ๊กตาส่วนผมนี่นะ เอ็กซ์ แอล ก็เล็กไป แต่เสื้อไซส์ S จะลดความอ้วนผมขอเชิญชวนมาสร้างกำลังใจ ซื้อเสื้อไซส์ S อะเอามาแขวนตื่นเช้าก็แหงนมองดูเป้าหมาย เสื้อไซส์ S จะใส่ให้ได้สักวันนี่คือความฝันอ่ะผมต้องทำให้ได้
ป้ายต่อไป
ต่อไปต่อไป
ป้ายต่อไป
โอ้ตายละตายละ
นี่อกหัก
เหงื่อออกวิธีลัดลดความอ้วนลดน้ำหนักด่วนอกหักช่วยได้นะครับเออแฟนใครอ้วนอยู่ลองดูได้บอกเลิกไปให้แฟนอกหัก แล้วแฟนคุณจะค่อยๆผอมลงพอได้สวดทรงก็ไปจีบใหม่
อ้าว
เออ
เอาพอให้แฟนพอแล้วจีบใหม่ด้วย
เออแต่จะโดนไหมผมไม่รู้คุณต้องลองดูส่วนกับผมบายบายครับผม
แล้วจะไปแนะนำเขาทำไมวะนะ
เออ เอาแนะนำเฉยๆไงแต่ทำเอง
แต่นี่
เออ
ไม่เกี่ยวกับก๊อฟ
ทำไม่ได้ งั้นเอาต่อ
ไม่เกี่ยว
เอาไปต่อไป
ไปต่อไป
อ่าคำที่สี่
ป้ายที่สี่
อ้าว
อ้าวมีกิ๊ก
มีกิ๊ก
มีกิ๊กเอาละ
เอาละ
ตายละ
เอาละเอาละ
จ้า
มีกิ๊ก
ทีนี้
มี
ตายละ
มีกิ๊กเมื่อกี้อกหักทีนี้มีกิ๊ก
กิ๊กอ่ามีกิ๊กมีกิ๊กกับเรื่องผอมนี่มันจริงหรือปลอมทำได้ยังไง
เออ
เออมีกิ๊กมันน่าจะยิ่งอ้วนเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ชวนไปกินดินเนอร์ชุดใหญ่เงี้ย
เอ้ยเดี๋ยวมีกิ๊กกับทำให้ผอมได้นะนะก็เพราะว่าเราต้องเลี้ยงกิ๊กไงเออระยะค่าผ่อนรถอินเทอร์เน็ตค่าคอนโดเบตเตอร์เล็ตอีกมากมายเออ
อ๋อ โอ้ยมีทั้งค่าผ่อนรถมีทั้งอินเทอร์เน็ตอู้กว่าจะได้ กว่าจะได้กิ๊กมาแนบกายอ่ะ
เออ เอออ๋อ
อ๋ออามี
เออตั้งค่าผ่อนรถและอินเทอร์เน็ตกว่าจะสมเสร็จได้กิ๊กมาแนบกายใจให้กิ๊กเงินเราก็หมด ทีนี้ก็อดซื้อข้าวไม่ได้เออ
เออไม่มีตังค์
ไม่มีกินน้ำหนักมันก็ลงก็จะสมประสงค์พร้อมโดยปริยาย
อ๋อหมดตังค์แล้วผอมแน่ไม่มีเงินซื้อ
ต่อไปต่อไป
อ่า
ข้าวกิน
นั่นแหละเลี้ยงเยอะ
ไปต่อไปไปต่อไป ใจแข็งเอาละใจแข็ง
ใจแข็งอันนี้สำคัญ ใจแข็งใจแข็งคำนี้ คำนี้ท่องไว้ไม่อับจนเราต้องอดทนถึงจะผอมได้
เออ
ลดความอ้วนทำได้ไม่ยากควบคุมความอยากและใจแข็งไว้เอออยากคุมดีต้องคุมอาหารถ้ากินล้างกินผานก็ผอมไม่ได้เออออกกำลังกายเป็นประจำรับรองว่าทำอาให้ผอมได้เออลดความอ้วนง่ายๆวิธีผม
ทำไง แข็งไว้ ได้
พูดแล้วจะเป็นลมผมก็ทำไม่ได้นะ
เอชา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 
หน่อยแน่
อธิบายมันซะอย่างดี
สุดยอด
ยอดสุดยอดเลย
เออเออเออดีดีดีนะ
นี่นะวิธีการลดความอ้วน
นี่ เฉพาะมาฉ่อยกันนะนี่ผมว่าผอมลงไปอีกสองขีด คิดเยอะมากเลยยากมากเลยนะ
เออสนุก สนุกสนุกสนุก
สนุกดีสนุกดีก็สนุกมากเลยฮะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการแนะนำวิธีลดความอ้วนได้เหมือนกันนะ
มาสนุก ใช่ครับผม
ครับ
อยากจะให้เขาฝากเด็กๆหน่อยได้ไหม
เออดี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 
รากของเราเนี่ยสำคัญที่สุดครับคือไม่ว่าจะเป็นฮิปฮอปจะไปชอบเกาหลีอะไรก็ตามนะครับเด็กๆอย่าลืมรากอย่าลืมเหง้าอย่าลืมความเป็นไทยของเราซึ่งซึ่งนี่คือกาบกรโคงของเราที่ยืนมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษปู่ย่าตายายและสอนให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ครับนี่คือเรื่องที่อยากจะฝากเด็กๆถ้าเปลี่ยนจากแรปเรามาประยุกต์กระฉ่อยอะไรได้ลองดูครับ
สนุกสนานมากนะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้องกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
และความสนุกสนานยังรอเราอยู่ครับในช่วงหน้ากับจำอวดหน้าจอ
หน้าจอ